การแปลงค่าเลขฐานจากฐาน 16 เป็นฐาน 10 โจทย์ของเราก็คือ 5e ฐาน 16 เท่ากับเท่าไหร่ในฐาน 10 ถ้าเราดูในตาราง e จะมีค่าเท่ากับ 14 5 คูณ เลขฐาน 16 ยกกำลัง 1 บวก 14 14 ก็คือ e นะคะ คูณ 16 ยกกำลัง 0 ต่อมา 16 ยกกำลัง 1 เท่ากับ 16 คูณ 5 เท่ากับ 80 บวก 16 ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 เพราะงั้น 14 คูณ 1 เท่ากับ 14 80 บวก 14 เท่ากับ 94 เพราะฉะนั้น 5e ฐาน 16 เท่ากับ 94 ฐาน 10